สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำเค้กไข่ใบเตย สีสวยๆ หอมๆ นุ่มๆ ทำง่ายๆนะคะ ใช้วิธีการนึ่งค่ะ ไม่ต้องมีเตาอบก็สามารถทำได้ เริ่มกันเลยนะคะ เตรียมอ่างผสมมา ตอกไข่ไก่ลงไปก่อนค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์สาม สามฟอง ต่อด้วยน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม ตีไข่และน้ำตาลทรายเข้าด้วยกัน พอเข้ากันดีแล้วใส่เกลือป่นลงไป หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาหรือว่า สอง กรัม แป้งเค้กนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผงฟูครึ่งช้อนโต๊ะหรือว่า เจ็ด กรัม หัวกะทิกล่องค่ะ ห้าสิบ กรัม น้ำมันรำข้าว ห้าสิบ กรัม และสุดท้ายน้ำใบเตยเข้มข้น ห้าสิบ กรัม ตีคนทุกอย่างให้เข้ากันดีได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เข้ากันดีแล้ว เราก็จะหยอดใส่ถ้วยกระดาษนะคะ เป็นถ้วยจีบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า เซนติเมตรค่ะ รองด้วยถ้วยจีบอลูมิเนียมนะคะ เวลาที่เรานึ่งเนี่ยถ้วยกระดาษมันจะได้ไม่แบะออก ตักลงไปเกือบเกือบจะเต็มถ้วยได้เลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ให้เราตั้งน้ำไว้รอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกันเลย หยอดเสร็จหมดแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด เจ็ด ถ้วย นำไปนึ่งได้เลยค่ะ เวลาเราจะขึ้นนึ่งเนี่ย รอดูให้น้ำมันเดือดจัดๆแบบนี้ก่อนนะคะ จึงจะเอานึ่งได้ วางเลยค่ะ ใช้ไฟแรงในการนึ่งเป็นเวลา สิบสอง นาที นึ่งครบเวลาแล้วเราก็ปิดแก๊ส มาดูขนมเลยนะคะ นี่ค่ะ ฟูสวยกลมนะคะ ยกออกจากเตาได้เลย เอาลงมาพักไว้นะคะ รอให้เย็นตัวก่อน จึงจะแกะออกจากถ้วยอลูมิเนียมได้ ตอนนี้ก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะออกได้เลย มาดูความนุ่มนะคะ นุ่มมากๆค่ะ หวานน้อยนะคะ ความมันความหวานพอดีเลยค่ะ อยากให้ลองไปทำกันดูเลยนะคะ เนี่ยทำกินได้ทำขายดีค่ะ วันนี้วิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ